หลังจากที่มีคำสั่งจากผบ.ตร.นะคะให้คุมเข้มแล้วก็กวดขันเรื่องการรักษาความปลอดภัยมากขึ้นตามจุดเสี่ยงต่างๆค่ะวันนี้ค่ะคุณผู้ชมหน่วยคอมมานโดจากกองปราบปรามได้นำกำลังไปตรวจตามห้างสรรพสินค้าตามแหล่งท่องเที่ยวสำคัญนะคะที่มีนักท่องเที่ยวอยู่กันพลุกพล่านค่ะแล้วก็วันนี้ทีมล่าความจริงก็ส่งผู้สื่อข่าวนะคะลงไปติดตามปฏิบัติการในวันนี้ด้วยค่ะวันนี้เดี๋ยวติดตามกับคุณณัฐิกาโลวีรัตน์นะคะได้ลงพื้นที่ไปยังจุดที่ปฏิบัติการแล้วค่ะ เชิญค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะคุณสุชาดาคุณสุภวรรณคะบริเวณทางเข้าออกลานจอดรถของห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเวิลด์ที่ดิฉันยืนอยู่ตรงนี้เป็นอีกหนึ่งจุดจากทั้งหมด 5 จุดทั่วกรุงเทพมหานครที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเฝ้าระวังเรื่องความปลอดภัยค่ะหลังจากที่ได้รับกระแสข่าวว่าอาจมีผู้ไม่หวังดีลอบวางระเบิดคาร์บอมตามห้างสรรพสินค้าและแหล่งท่องเที่ยวสำคัญ ปฏิบัติการของคอมมานโดในครั้งนี้เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวว่าประเทศไทยมีมาตรการดูแลรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดพันตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้กำกับการปฏิบัติการพิเศษกองบังคับการปราบปรามได้นำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจคอมมานโดกว่า 80 นายออกตรวจความเรียบร้อยบริเวณลานจอดรถของห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเวิลด์ภายหลังผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสั่งการให้ทุกพื้นที่เฝ้าระวังการก่อวินาศกรรมและการลอบวางระเบิดตามสถานที่เชิงสัญลักษณ์และสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญ
คอมมานโดจัดกำลังลงมาตรวจพื้นที่เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชน แล้วก็นักท่องเที่ยวในเรื่องของความปลอดภัย เนื่องจากมีกระแสข่าวอย่างที่เราได้ทราบกันมา แล้วก็มีข่าวบางตัวที่เราได้ข้อมูลมา ก็จะต้องลงมาสกรีนในพื้นที่ เราก็เน้นที่ 5 จุด วันนี้เราใช้กำลังประมาณ 80 คน
พันตำรวจเอกต่อศักดิ์กล่าวว่าการตรวจสอบพื้นที่ในเขตกรุงเทพมหานครมีทั้งหมด 5 จุด คือที่ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเวิลด์ สยามสแควร์ มาบุญครอง เซ็นทรัลลาดพร้าว และห้างสรรพสินค้าเอสพลานาดถนนรัชดาภิเษก โดยการตรวจสอบจะเน้นบริเวณลานจอดรถเป็นหลัก พร้อมจะประสานงานกับเจ้าพนักงานรักษาความปลอดภัย จนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย เพื่อให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวมีความมั่นใจเรื่องความปลอดภัย นอกจาก 5 จุดเสี่ยงในเขตกรุงเทพมหานครแล้ว ตำรวจยังต้องเฝ้าระวังพื้นที่ปริมณฑล คือจังหวัดนนทบุรีและปทุมธานีด้วย พร้อมเตือนประชาชนให้รับฟังข้อมูลข่าวสารจากทางราชการเป็นระยะ นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจยังขอความร่วมมือกับประชาชน หากพบเบาะแสหรือข่าวสารที่ไม่น่าไว้วางใจ สามารถแจ้งได้ทันทีที่เบอร์โทรศัพท์ 191 ค่ะ